อดีตตำรวจผู้มีอดีตดำมืด สุนัขตำรวจผู้จงรักภักดี และคำสัญญาที่ไม่มีใครรู้ว่ามันกำลังล่าใครอยู่ในความมืด คุณเชื่อไหมว่า ความยุติธรรมที่ถูกลืม อาจกลายเป็นบางสิ่งที่น่ากลัวกว่าปีศาจ คืนนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงฝีเท้าในความมืด นั่นอาจไม่ใช่โจร แต่อาจเป็นเงาของคำสัญญาที่คุณเคยให้ไว้ เรื่องนี้จะทำให้คุณขนลุก และอาจทำให้คุณตั้งคำถามกับความถูกต้องที่คุณเคยเชื่อ อย่ากระพริบตา เพราะวินาทีสุดท้ายอาจไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่คุณไม่เคยเข้าใจ ฝนตกกระหน่ำราวกับฟ้ากำลังโกรธเกรี้ยว ฟ้าร้องเสียงดังสนั่นเหมือนเสียงระเบิดกลางเมือง ลมพัดแรงใบไม้ปลิวว่อนชนหน้าต่างกระจกเก่าๆ ในบ้านไม้โทรมๆหลังหนึ่งแสงไฟสลัวส่องลอดม่านผืนบาง อดีตตำรวจชรา พันตำรวจเอกกริกนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้โยก เสียงหายใจของเขาหนักช้าและแผ่วเบา ข้างกายเขาสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดตัวโตชื่อ ขุนศึก นอนแนบเท้า ดวงตาของมันยังคมแต่แฝงด้วยความเหนื่อยล้า เสียงหอบหายใจของมันสอดประสานกับเจ้าของ กลิ่นฝนโชยเข้ามาทางหน้าต่างผสมกลิ่นสนิมจากปืนเก่าใต้โต๊ะ กลิ่นเลือดแผ่วๆยังติดอยู่ในความทรงจำ แม้เวลาผ่านไปหลายปี เกริกลูบขนขุนศึกเบาๆมือสั่นเทา ภาพเหตุการณ์วันนั้นย้อนกลับมาชัดเจน วันที่เขากับขุนศึกวิ่งเข้าไปในโกดังมืด วันที่เสียงกระสุนดังขึ้นจากทุกทิศทาง เสียงกรีดร้องเสียงเห่ากระชากวิญญาณ เลือดกระเซ็นเปื้อนเครื่องแบบสีแดงเข้มจนดำ ขุนศึกโดนยิงที่สีข้างแต่ยังฝืนลากตัวไปกัดคนร้าย เกริกยิงตอบโต้ไม่คิดชีวิต กระสุนสุดท้ายพุ่งเข้าหัวใจคนร้ายพอดี แล้วทุกอย่างก็เงียบ วันนี้เขายังจำได้แม่นทุกวินาที เขาหยิบเหรียญตราเก่าในกล่องไม้ขึ้นมาจ้องมอง น้ำตาซึมที่หางตาไม่ใช่เพราะความเจ็บแต่เพราะบางอย่างลึกกว่านั้น เสียงฟ้าร้องอีกครั้งทำให้ขุนศึกลุกขึ้นเห่าเบาๆ แต่จู่ๆร่างมันก็สั่นเกร็ง เกริกหันขวับดวงตาเบิกโพลง ขุนศึกล้มลงหายใจเฮือกสุดท้าย ดวงตาที่เคยสดใสเริ่มมืดลง ร่างของมันเย็นลงเรื่อยๆใต้ฝ่ามือของเขา เกริกรู้ทันทีหัวใจเขาเต้นแรง ลมหายใจติดขัดมือกุมหน้าอกแน่น ห้องทั้งห้องเย็นเยียบ เขามองหน้าขุนศึกครั้งสุดท้าย แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงฝีเท้าหนักๆชัดเจนเหมือนมีใครเดินเข้ามา แสงไฟกระพริบ และเงาดำขนาดใหญ่ปรากฏตรงหน้าประตู มันไม่ใช่คน และมันไม่ใช่สุนัข เกริกพยายามจะลุกแต่ขาเขาไม่มีแรง หัวใจเขาเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ กลิ่นอายแปลกประหลาดคละคลุ้งไปทั่วห้อง เสียงข่วนพื้นไม้ใกล้เข้ามา ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจหอบแรง ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งปรากฏตรงหน้าเขา ขุนศึก ไม่ใช่ มันมีรูปร่างคล้ายขุนศึก แต่ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความโกรธเกลียด มันคำรามต่ำเสียงสะท้อนก้องในหัวเกริก เขาหายใจไม่ออกเหงื่อเย็นไหลท่วมแผ่นหลัง ร่างของเขาเริ่มสั่น เงาดำนั้นก้าวเข้ามาใกล้ และใกล้กว่าเดิม จนเกริกรู้สึกถึงลมหายใจร้อนจัดที่ใบหน้า เขาหลับตาแน่น แต่ภาพวันนั้นก็แล่นกลับมาอีกครั้ง เสียงปืนเสียงร้องเสียงขุนศึกเห่าครั้งสุดท้าย จากนั้น เสียงครางต่ำของสิ่งมีชีวิตตรงหน้ายังคงดังก้องอยู่ในความมืด เกริกลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาแดงคู่เดิมยังคงจ้องมองเขาไม่วางตา แสงฟ้าแลบภายนอกบ้านสว่างวาบเผยให้เห็นรูปร่างของมันชัดเจน มันเหมือนขุนศึกทุกระเบียดนิ้ว แต่ขนของมันดำสนิทราวกับกลืนแสง รอยแผลเป็นลากยาวจากดวงตาซ้ายลงมาถึงปาก น้ำลายสีดำข้นหยดลงบนพื้นไม้เกิดเสียงแฉะที่แทงทะลุสติ เกริกกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลมหายใจของเขาติดขัด หัวใจเต้นช้าลงราวกับร่างกายรับรู้ถึงภัยที่ไม่อาจอธิบาย มือของเขาเอื้อมไปคว้าปืนพกเก่าใต้โต๊ะ นิ้วสั่นระริก แต่ทันทีที่ปลายนิ้วแตะปืนเสียงคำรามก็แผดลั่น ดังจนแก้วบนชั้นสั่นสะเทือน มันพุ่งเข้าใส่เขา เร็วอย่างไม่ใช่สิ่งมีชีวิตใดควรจะเป็น แต่หยุดลงก่อนถึงตัวเขาเพียงไม่กี่นิ้ว ดวงตาของมันยังคงจ้องลึกเข้ามาในจิตใจเขา ไม่ใช่เพียงสายตาของสัตว์แต่มันเหมือนกับสายตาของคน สายตาที่เต็มไปด้วยคำถามโกรธแค้นและเจ็บปวด เสียงสายฝนข้างนอกเงียบลงโดยไม่ทราบสาเหตุ โลกภายนอกดูเหมือนหยุดนิ่ง มีเพียงเกริกและสิ่งมีชีวิตประหลาดนี้ที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ เขาค่อยๆพูดด้วยเสียงแหบพร่า ขุนศึกใช่ไหม มันไม่ตอบแต่ค่อยๆก้าวถอยหลัง เหมือนกำลังชั่งใจ ก่อนจะหันไปทางหน้าต่าง ทันใดนั้นเกริกรู้สึกเหมือนโดนดูดเข้าสู่ความมืด ร่างของเขาหลุดจากเก้าอี้โยก พื้นหายไป เขาร่วงลงสู่ห้วงอะไรบางอย่าง ภาพความทรงจำกระจายเป็นเสียงรอบตัว เสียงหัวเราะของลูกสาว กลิ่นแป้งหอมของภรรยา เสียงเห่าของขุนศึกตอนแรกพบกัน แล้วเสียงสุดท้าย เสียงกรีดร้องของเด็กผู้หญิงในโกดังวันนั้น เสียงที่เขาพยายามลืมมาตลอด แต่ไม่เคยทำได้ ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นในห้วงความมืดคือเด็กหญิงคนนั้น ใบหน้าของเธอเปื้อนเลือด ดวงตาเบิกกว้างมองตรงมาที่เขา จากนั้นความเงียบเข้าครอบงำทุกสิ่ง เกริกลืมตาอีกครั้ง เขากลับมาอยู่ในห้องเดิม แต่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไฟในบ้านดับสนิท ขุนศึกหรือเงาของมันหายไปแล้ว มีเพียงรอยกรงเล็บลึกบนพื้นไม้ที่พาดยาวไปจนถึงประตู เขาหอบหายใจแรงพยายามตั้งสติ มือของเขายังถือปืน แต่ปืนกลับหนักราวกับแบกความผิดมหันต์ เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มาจากหลังบ้าน ช้า แน่น หนัก เกริกหันไปมอง ไม่มีใคร แต่กลิ่นเดิมกลับมาอีกครั้ง กลิ่นเลือดเก่ากลิ่นฝนกลิ่นสนิมและกลิ่นเปียกของสุนัข มันกลับมาแล้ว แต่ไม่ใช่ในร่างเดิม มือของเขาสั่นหนักขึ้น สายตาเบิกกว้าง และในวินาทีนั้นเขาก็เข้าใจทุกอย่าง สิ่งที่เขากับขุนศึกฆ่าในวันนั้น มันไม่ได้ตายจริงๆ มันเพียงรอเวลา และตอนนี้ มันกลับมาเอาคืน ฝนเริ่มตกอีกครั้ง แรงขึ้น เร็วขึ้น จนเสียงซ่าเหมือนกรีดมีดลงกระจก เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา และหัวใจของเกริก ก็หยุดเต้นในวินาทีนั้นเอง เขาไม่รู้ว่าหัวใจหยุดเต้นจริงๆหรือเป็นเพียงความรู้สึกในห้วงของความตระหนก แต่ความเย็นวาบที่แล่นผ่านสันหลังทำให้เขาแน่ใจว่าบางอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว ร่างของเขาชา เสียงฝีเท้ายังคงดังก้องในหัว เหมือนมันก้าวย่างลงบนจิตวิญญาณของเขาไม่ใช่แค่บนพื้นไม้ เกริกพยายามขยับตัว แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อเหมือนหิน ขาทั้งสองข้างไร้เรี่ยวแรง มือที่เคยจับปืนมั่นคงตอนนี้กำลังสั่นจนแทบหลุดจากมือ ในความมืดเสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของสัตว์ ไม่ใช่เสียงของคน มันเหมือนเสียงกระซิบที่ดังอยู่ข้างหูทั้งสองข้างในเวลาเดียวกัน เจ้าลืมคำสัญญา เกริกเบิกตากว้าง เขาจำประโยคนี้ได้ มันคือคำพูดสุดท้ายของเด็กหญิงในโกดัง เด็กที่เขาช่วยไม่ทัน เด็กที่ขุนศึกเห่าใส่ไม่หยุด ก่อนที่กระสุนลูกหลงจะปิดเสียงของเธอไปตลอดกาล เขานึกออกแล้ว วันนั้นเขาไม่ได้แค่ฆ่าคนร้าย เขาฆ่าความบริสุทธิ์ เขาปล่อยให้คนผิดตัว ตาย เพียงเพื่อให้ภารกิจสำเร็จเร็วขึ้น และขุนศึก มันรู้ แต่เขากลับออกคำสั่งให้มันเงียบ สั่งให้มันลืม เหมือนที่เขาพยายามลืมตลอดหลายปีที่ผ่านมา เงาร่างนั้นโผล่ออกมาจากมุมมืดของห้อง มันสูงขึ้น ใหญ่ขึ้น ตอนนี้ไม่ใช่แค่คล้ายขุนศึกอีกต่อไป มันคือการรวมกันของความทรงจำที่บิดเบี้ยว มีขาของสุนัข ลำตัวเหมือนคน แต่เต็มไปด้วยรอยแผล ปากมีเขี้ยวยาวนับสิบ และดวงตาสองข้างคือดวงตาของเด็กหญิงที่เขาฆ่าโดยไม่ตั้งใจ มันไม่เห่า มันไม่คำราม มันแค่จ้อง เกริกอยากจะร้อง อยากจะขอโทษ แต่ลำคอของเขาแน่นเหมือนมีบางอย่างรัดอยู่ สิ่งมีชีวิตประหลาดนั้นค่อยๆโน้มหน้าเข้ามา ใกล้จนเกริกรู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นเน่าเปื่อยของอดีต มันกระซิบอีกครั้ง เจ้าสัญญาว่าจะปกป้องทุกคนจำได้ไหม เสียงนั้นแผ่ทะลุเข้าไปในหัวใจ เขาเคยสาบาน วันแรกที่เขาได้เครื่องแบบ วันแรกที่เขากอดขุนศึกแน่น เขาบอกว่าจะไม่มีใครต้องตายถ้าเขายังมีลมหายใจ แต่คำสัญญานั้น ถูกฝังไว้ใต้เสียงปืน ใต้สายฝน ใต้ศพของเด็กหญิงคนนั้น ดวงตาของสิ่งมีชีวิตนั้นเรืองแสง แล้วทันใดนั้นมันกระโจนเข้าใส่เขา ไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่มันกลืนเขาเข้าไป เหมือนกลืนความทรงจำที่เขาพยายามหลีกหนี เสียงกรีดร้องของเกริกดังก้องในห้องแต่ไม่มีใครได้ยิน เขารู้สึกว่าร่างกายถูกแยกเป็นเสี่ยงๆทุกชิ้นส่วนของความผิดถูกฉีกออก เขาเห็นตัวเองในอดีตกำลังยิ้มกำลังลั่นไกปืนกำลังสั่งขุนศึกให้อยู่เฉยทั้งที่มันพยายามเตือน แล้วทุกอย่างก็พลิกกลับ เขาไม่ใช่เกริกอีกต่อไป เขาไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่มนุษย์ เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ตอนนี้ในบ้านไม้หลังนั้น ไม่มีเสียงใดหลงเหลืออีก เก้าอี้โยกยังไหวเบาๆโดยไร้คนนั่ง เหรียญตราหล่นอยู่บนพื้นมีคราบเลือดแต้มเบาๆ และในความมืด ข้างประตู มีร่างเงาหนึ่ง สูง ใหญ่ ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งเรืองแสงอยู่ในเงามืด พร้อมจะไปเยือนคนต่อไปที่เคยให้สัญญาแต่ผิดคำอีกครั้ง ข้างประตู เงานั้นยังคงนิ่งงัน เหมือนมันรออะไรบางอย่าง ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่การให้อภัย แต่เป็นความเงียบเงียบอย่างที่บีบหัวใจจนแทบระเบิด สายฝนข้างนอกยังตก แต่กลายเป็นฝนที่ไร้เสียง เม็ดฝนกระทบหลังคาไม้ แต่ในหูของมันไม่มีอะไรเลยนอกจากเสียงลมหายใจของตัวเอง เสียงหอบต่ำของสิ่งมีชีวิตนั้นดังเป็นจังหวะ เหมือนเครื่องยนต์เก่าที่เต้นตามเสียงหัวใจใครบางคน เสียงที่ไม่ใช่ของมันเพียงลำพัง แต่เป็นเสียงของผู้ที่มันกลืนกิน ในดวงตาสีแดงคู่นั้น ภาพของอดีตตำรวจยังคงสะท้อน ดวงหน้าของเกริกบิดเบี้ยว ครึ่งหนึ่งคือชายชราผู้เสียใจ อีกครึ่งคือหน้าสัตว์ป่าที่กระหายจะล่า มันไม่ได้เลือกจะเป็นแบบนี้ แต่มันจำเป็นต้องอยู่ต่อ เพราะคำสัญญานั้น ยังไม่เสร็จสิ้น ปกป้องทุกคนถ้าฉันยังมีลมหายใจ มันจำได้ทุกคำ ทุกพยางค์ และตอนนี้ ลมหายใจของมันยังอยู่ มันหมุนตัวกลับ เงาสีดำพลิ้วตามร่างที่ขยับ รอยกรงเล็บลากยาวบนพื้นไม้ราวกับทิ้งคำเตือนไว้ให้บ้านทั้งหลัง มันเดินช้าๆออกจากบ้าน ไม่มีเสียงเห่าจากขุนศึก ไม่มีเสียงถอนหายใจของเกริก มีเพียงความว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั้น มันเต็มไปด้วยบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าตั้งชื่อ ถนนกลางป่าที่ทอดยาวในความมืด ต้นไม้สองข้างทางโอนเอ็นไปมา เหมือนกำลังหลีกทางให้มันผ่าน แสงจากสายฟ้าฟาดลงเป็นระยะ เผยให้เห็นเงาของสัตว์ที่ไม่ควรมีอยู่จริง มันไม่ได้มุ่งหน้าไปที่ไหนเป็นพิเศษ แต่ความทรงจำพามันไป แต่ละก้าวที่ย่างไปบนโคลน เต็มไปด้วยเศษภาพของความหลัง เด็กชายคนหนึ่งในตรอกเปลี่ยว ถูกเจ้าหน้าที่ผลักล้มกลางสายฝน เสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ไม่มีใครหันกลับมามอง แววตาที่เกริกเคยมองผ่านโดยไม่แม้แต่จะหยุดคิด อีกภาพหนึ่ง หญิงสาวถูกลากออกจากร้านค้า ข้อหาขโมยทั้งที่เธอแค่หิว เกริกยืนดูและพูดว่าทำตามหน้าที่ คำพูดที่กลับมากรีดแทงหัวใจเขาในตอนนี้ เงาสัตว์นั้นเดินต่อ ผ่านบ้านร้าง ผ่านซากรถพัง ผ่านป้ายเขตตำบลที่เอียงจนอ่านไม่ออก และสุดท้าย มันหยุดอยู่หน้าอาคารเก่าๆหลังหนึ่ง ที่เคยเป็นสถานีตำรวจ ตึกที่มีรอยกระสุนบนผนัง หน้าต่างแตก ประตูพัง แต่ป้ายยังแขวนไว้ชัดเจน ความยุติธรรมเพื่อประชาชน มันยืนมองอยู่นาน ก่อนจะก้าวเข้าไปอย่างเงียบงัน ภายในเต็มไปด้วยฝุ่น เอกสารเก่ากระจัดกระจาย โต๊ะทำงานล้มระเนระนาด แต่ที่กลางห้อง ยังมีแฟ้มสัญญาเล่มหนึ่งวางอยู่บนพื้นพังๆ มันโน้มตัวลง ใช้กรงเล็บเปิดแฟ้มออก ข้างในเต็มไปด้วยภาพ ใบหน้า ชื่อ คดี ทั้งหมดคือคนที่เคยขอความช่วยเหลือ ทั้งหมดคือคนที่ถูกเมินเฉย ทั้งหมดคือผู้ที่เขาเคยปล่อยให้ตาย ดวงตาของมันวาบแสงแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะภารกิจที่ยังไม่จบ มันไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่เกริก ไม่ใช่ขุนศึก มันคือเงาของคำสัญญาที่ถูกหักหลัง และคืนนี้ มันจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่เพื่อเตือน ว่าเมื่อคำสัญญาไม่ถูกรักษา เงานั้นจะไม่ยอมหลับไหล ในเงามืดของเมืองเล็กๆที่หลับไหลอยู่ไกลออกไป แสงไฟหน้าบ้านหลังหนึ่งสั่นไหว เด็กชายคนหนึ่งนั่งกอดเข่าร้องไห้ พ่อของเขาถูกจับข้อหาที่เขาไม่ได้ก่อ ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครฟัง แต่ในค่ำคืนนี้ มีบางอย่างมาหยุดหน้าบ้านเขาแล้ว กรงเล็บลากผ่านรั้วเหล็ก ดวงตาสีแดงจ้องเข้าไปในห้องที่เปิดไฟไว้ เด็กชายหยุดร้องไห้ และรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไป ภารกิจยังไม่จบ คำสัญญายังคงอยู่ ตราบใดที่ยังมีเสียงร้องขอความยุติธรรมในความมืด มันจะกลับมาเสมอ เสียงฝนยังคงกระทบหลังคาเบาๆ เม็ดน้ำไหลรวมเป็นสายตามกระจกหน้าต่าง กลืนแสงไฟจากถนนให้มัวหม่นลง ในบ้านหลังเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ริมชานเมือง เด็กชายตัวน้อยยังคงกอดเข่าอยู่ข้างเตียง เสียงฝีเท้า เบา แต่ชัดเจน ดังขึ้นทีละก้าวทีละจังหวะ เหมือนมันไม่ได้เดินบนพื้นไม้ แต่เดินอยู่บนจิตใจของเด็กคนนี้ เด็กชายเงยหน้าช้าๆ ดวงตาแดงช้ำเต็มไปด้วยน้ำตา เขาไม่ได้เห็นเงา แต่เขารู้สึกได้ถึงการมีอยู่ เหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างๆ แม้ห้องจะว่างเปล่า ลมหายใจของเขาชะงัก ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความรู้สึกอบอุ่นบางอย่าง อบอุ่นอย่างที่เขาไม่ได้สัมผัสมานาน ภาพจำแวบเข้ามา เขานึกถึงวันสุดท้ายที่ได้เห็นพ่อ ชายที่ยืนต่อหน้าตำรวจด้วยมือเปล่า แต่กลับถูกผลักลงพื้น ใส่กุญแจมือทั้งที่ยังไม่เข้าใจว่าตนทำผิดอะไร แม่ของเขาร้องไห้ ญาติพี่น้องหันหน้าหนี เขายืนอยู่ตรงนั้น มือเล็กๆกำชายเสื้อพ่อไว้แน่น แต่ไม่มีใครฟังเสียงร้องไห้ของเขาเลย ตอนนั้นเขาได้ยินเจ้าหน้าที่พูด ปล่อยให้ศาลตัดสินเถอะ เราแค่ทำตามหน้าที่ คำพูดเหล่านั้นติดอยู่ในหัว เหมือนตะปูที่ฝังลึกในกระดูก ตอนนี้เขาได้ยินเสียงกระซิบ เบามาก แต่ชัดเจน เหมือนเสียงมาจากใต้ผิวโลก จากที่ที่ลึกที่สุดในหัวใจ เจ้ากำลังร้องขอใช่ไหม เด็กชายเบิกตากว้าง เขาไม่ตอบ แต่ความเงียบของเขาคือคำตอบที่ดังกว่าเสียงใด หน้าต่างห้องเปิดออกเองอย่างช้าๆ สายลมเย็นเยียบพัดเข้ามา สายฝนสาดกระเซ็นเข้าห้อง แต่กลับไม่มีอะไรเปียก กลิ่นหนึ่งลอยมากับลม กลิ่นที่แปลกประหลาดแต่คุ้นเคย กลิ่นเปียกของสุนัข กลิ่นสนิมของเหล็ก และกลิ่นของฝนที่ตกลงมาในวันที่โลกทรยศคนซื่อ เด็กชายค่อยๆลุกขึ้นจากพื้น เท้าเปล่าของเขายืนบนพื้นไม้เย็นเฉียบ เขาเดินไปที่หน้าต่าง และมองออกไปสู่ถนนอันว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีรถ ไม่มีแสง มีเพียงเงาร่างหนึ่งที่ยืนอยู่ใต้เสาไฟ สูง ใหญ่ ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งส่องสว่างในม่านฝน เขาไม่รู้ว่าคืออะไร เขาไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตแบบนี้มาก่อน แต่มันไม่ได้น่ากลัว ตรงกันข้าม มันให้ความรู้สึกเหมือนมีใครสักคนกลับมา เพื่อเขา เงาร่างนั้นไม่ขยับ แต่เด็กชายได้ยินเสียงมันในหัวอีกครั้ง อยากให้ความจริงถูกเปิดเผยไหม เขาพยักหน้า ทั้งที่ยังกลัว ทั้งที่ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขารู้ว่าไม่มีใครอื่นจะช่วยเขาได้อีก จากนั้นเงาร่างนั้นก็หายไปในพริบตา แต่สิ่งที่ทิ้งไว้คือรอยเท้าเปียกน้ำฝน เป็นรอยกรงเล็บขนาดใหญ่ ลากยาวบนทางเดินคอนกรีตหน้าบ้าน เช้าวันต่อมา เมืองทั้งเมืองตื่นขึ้นด้วยข่าวใหญ่ เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงถูกพบเป็นศพในบ้านพัก สภาพศพน่าสยดสยองไม่พบร่องรอยการต่อสู้ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีเก่าหลายคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่สิ่งที่แปลกที่สุด คือข้อความที่เขียนไว้บนผนังด้วยเลือด ข้อความเดียวกันในบ้านทุกหลังที่เกิดเหตุคำสัญญาต้องรักษา สื่อเริ่มขุดคุ้ยคดีในอดีต ชาวบ้านเริ่มตั้งคำถาม พยานที่เคยเงียบเริ่มพูด ชื่อของชายคนหนึ่งที่ถูกจับอย่างไม่เป็นธรรมปรากฏตามหน้าข่าว และในอีก1 เดือนหลังจากนั้น พ่อของเด็กชายได้รับการปล่อยตัว หลักฐานใหม่โผล่ขึ้นมาอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าใครส่งมัน ไม่มีใครรู้ว่าใครล้างความผิดให้เขา แต่เด็กชายรู้ เขามองออกไปที่หน้าต่างอีกครั้งในคืนนั้น ฝนตก ลมพัด และใต้แสงไฟสลัว เขาเห็นเงาร่างเดิมยืนอยู่ห่างออกไป คราวนี้มันไม่จ้องเขาอีกต่อไป แต่มันหันหลังให้เขา ก่อนจะเดินจากไปอย่างเงียบงัน เด็กชายไม่ได้ร้องเรียก เขาแค่ยืนมอง ด้วยหัวใจที่เต้นช้าๆแต่มั่นคง เขารู้ว่า มันยังอยู่ ไม่ใช่เพื่อเขาเพียงคนเดียว แต่เพื่อใครก็ตามที่คำสัญญาถูกลืม มันคือเงาของอดีต ของความผิดพลาด ของการสาบานว่าจะปกป้อง แต่วางมือเมื่อถึงคราวจำเป็น และมันจะไม่จากไป จนกว่าคำสัญญาจะถูกรักษาอย่างแท้จริง กลางคืนในเมืองยังคงยืดยาวราวกับดวงอาทิตย์ลืมหน้าที่ของมัน ฝนตกต่อเนื่องราวกับจะล้างทุกความผิดบาปที่ซุกซ่อนในเงา แต่บางสิ่งล้างไม่ออก บางรอยแผลไม่เคยหาย แม้พ่อของเด็กชายจะพ้นโทษ แม้ชื่อของเขาจะถูกล้าง แต่ร่องรอยของความทรงจำยังอยู่ ในดวงตาของเด็กชายยังคงมีไฟ ไม่ใช่ไฟแห่งความแค้น แต่เป็นไฟแห่งความเข้าใจ เขาเริ่มมองโลกต่างออกไป ในสายตาเด็ก10 ขวบ ความยุติธรรมไม่ใช่แค่เครื่องแบบหรือกฎหมายที่สลักลงบนกระดาษ มันคือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แม้ว่าความจริงนั้นจะน่ากลัวก็ตาม เขาถามแม่ในคืนหนึ่งว่า แม่ใครจะปกป้องคนที่ไม่มีใครฟัง แม่เงียบไปนาน ก่อนจะตอบเสียงเบา คงมีใครบางคนที่ไม่ยอมให้เสียงเหล่านั้นจมหายไป เด็กชายเงยหน้าขึ้นจากจานข้าว แววตาแน่นิ่ง เขาเชื่อ เขาเคยเห็น แล้ว คืนถัดมาเขาลุกจากเตียงอีกครั้ง เดินเท้าเปล่าไปที่หน้าต่าง ฝนยังตกลมยังพัด แต่เงาร่างนั้นไม่กลับมาอีก มีเพียงความว่างเปล่า แต่เขาไม่เศร้า เขายิ้ม เพราะรู้ว่า ในที่ที่ต้องการ มันจะไป ขณะเดียวกันในอีกฟากหนึ่งของเมือง บ้านหลังเล็กปลายซอยสั่นสะเทือนด้วยเสียงกระจกแตก ชายวัยกลางคนในเครื่องแบบนอนจมเลือดอยู่กลางห้อง ตาของเขาเบิกกว้าง ริมฝีปากหยักคำพูดสุดท้ายไม่ออก ข้างศพมีเพียงคราบน้ำฝนที่ไหลลากยาวเข้ามาจากประตูหลังบ้าน ไม่มีเสียง ไม่มีพยาน ไม่มีแม้แต่กล้องวงจรปิดที่ทำงาน แต่กลิ่นหนึ่งยังหลงเหลืออยู่ในอากาศ กลิ่นเปียกของสุนัข กลิ่นสนิมของเลือดเก่า กลิ่นที่แสดงถึงการตัดสิน เจ้าหน้าที่สอบสวนรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การฆาตกรรมธรรมดา แต่ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าอธิบาย เพราะไม่มีใครเข้าใจมันเลยจริงๆ พวกเขาเรียกมันว่าเงานิรนาม บางคนกระซิบว่าเป็นวิญญาณของอดีตตำรวจ บางคนเชื่อว่ามันคือคำสาปจากคนบริสุทธิ์ที่ตายอย่างไม่เป็นธรรม แต่เด็กชายคนหนึ่งรู้ ว่ามันคือมากกว่านั้น มันไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ฮีโร่ มันคือบทลงโทษจากคำสัญญาที่ถูกละเลย และมันยังไม่หยุด ในแฟ้มลับของเจ้าหน้าที่พิเศษ ตอนนี้มีรายชื่อมากมาย ชื่อของผู้ที่อยู่เหนือกฎหมาย ชื่อของคนที่ปล่อยให้ผู้อื่นตาย ชื่อของเจ้าหน้าที่ที่เคยปิดคดีอย่างรีบเร่ง ชื่อของผู้พิพากษาที่เคยเมินเสียงร้องขอจากแม่ที่ลูกหายตัว ชื่อของเจ้าหน้าที่ที่เคยกดขี่ขอทานริมถนน ชื่อเหล่านั้นกำลังถูกขีดฆ่าไปทีละคน ทุกครั้งที่สายฝนเริ่มตก ทุกครั้งที่ฟ้าคำราม คนบางคนเริ่มหวาดผวา เสียงฝีเท้าในความมืด เสียงข่วนประตู เสียงหอบเบาๆข้างหู พวกเขาเริ่มเห็นดวงตาสีแดงคู่หนึ่ง ในเงาของกระจก ในเงาใต้เตียง หรือแม้แต่ในเงาของพวกเขาเอง เพราะตอนนี้มันไม่ได้ตามล่าผู้ร้าย แต่มันตามหาคำสัญญาที่ทุกคนเคยให้ไว้ คำสัญญากับสังคม คำสัญญากับตัวเอง คำสัญญากับความดีที่พวกเขาเคยเชื่อแล้วหักหลังมัน ในคืนที่ดวงจันทร์ถูกปิดบังด้วยเมฆ มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากป่า เสียงเห่าดังกึกก้อง เสียงก้าวเท้าที่ไม่มีใครเห็น เสียงของอดีต เสียงของสิ่งที่ยังไม่จบ ใครบางคนในความมืดเริ่มกระซิบ มันกลับมาแล้ว และอีกเสียงหนึ่งตามมา มันจะไม่หยุดจนกว่าโลกจะฟังเสียงคนที่ไม่มีใครฟัง บทสุดท้ายคำสัญญาที่ถูกฟัง หลายเดือนผ่านไป เมืองเล็กๆที่เคยถูกฝนล้างซ้ำแล้วซ้ำเล่า เริ่มมีแสงแดดลอดผ่านม่านเมฆบ้างเป็นครั้งคราว ไม่ใช่เพราะฝนหยุดตก แต่เพราะผู้คนเริ่มมองเห็น ข่าวคดีลึกลับลดลง เสียงร่ำลือเกี่ยวกับเงานิรนามเริ่มจางหาย ไม่ใช่เพราะมันจากไป แต่เพราะผู้คนเริ่มตื่นรู้ เจ้าหน้าที่บางคนลาออก บางคนเปลี่ยนหนทาง บางคนหันกลับไปหาผู้ที่เคยร้องขอความช่วยเหลือ ในสำนักงานตำรวจมีการติดประกาศใหม่ เราไม่เพียงทำตามหน้าที่ แต่จะฟังด้วยหัวใจ เด็กชายตัวเล็กที่เคยร้องไห้อยู่ข้างเตียง ตอนนี้เดินไปโรงเรียนพร้อมรอยยิ้ม พ่อของเขากลับมาทำงาน แม่ของเขากลับมาร้องเพลงขณะล้างจาน คืนหนึ่งขณะนั่งมองออกนอกหน้าต่าง เด็กชายได้ยินเสียงฝนตกเบาๆ เขาลุกขึ้นเดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นปะทะใบหน้า ตรงริมถนนมีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ ไม่สูง ไม่ใหญ่ ไม่ดุร้าย เป็นเพียงสุนัขตัวหนึ่ง ขนสีเข้มดวงตานิ่งสงบ มันยืนอยู่เพียงครู่ ก่อนจะหันหลังและเดินจากไปช้าๆ ฝีเท้ามันไม่ส่งเสียง แต่เด็กชายได้ยินชัดเจนในหัวใจ เจ้าไม่ลืมข้าก็ไม่จาก ประตูบ้านปิดลงเบาๆ แสงจากโคมไฟหน้าโรงเรียนสว่างขึ้น และเมืองก็ค่อยๆ ตื่น ไม่ใช่จากฝันร้าย แต่จากการหลับไหลที่ยาวนาน เงานั้นไม่ปรากฏอีก แต่เรื่องราวของมัน กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขาน ไม่ใช่เพื่อปลุกความกลัว แต่เพื่อเตือนว่า เมื่อใดที่คำสัญญาถูกฟัง เมื่อใดที่ความยุติธรรมไม่ถูกหลงลืม เงานั้นจะได้พัก และเมือง จะได้หายใจอย่างสงบ อีกครั้ง